ก็สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมมีไป ธุระที่ลพบุรีนะครับ ก็ คิดว่าผมจะไปแถวภูซับเหล็กนะครับ ผมยังไม่เคย ขึ้นไปแถวๆนั้นเขาบอกว่ามีจุดชมวิวภูซับเหล็กนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาหรือสะดวกนะครับผมก็อาจจะแวะเข้าไปครับ เดี๋ยวผมก็เดินทางไปประมาณสักน่าจะ2 ชั่วโมงนิดๆนะครับขับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ข้างบนมันเป็นยังไงนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ ตอนนี้มันเดือน สิงหานะครับ สิงหาฝนก็ยังตกอยู่ครับ มีพายุเข้าเป็นระยะระยะนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนตอนนี้ ฝนตกหนักมาก สงสัยเราจะไม่ได้ขึ้น ภูซับเหล็กแน่เลย น่าจะขึ้นไม่ไหวแล้วครับ น้ำท่วมน่าจะลื่นนะครับ โอ้โหตกเยอะจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวลองลุ้นไป ใกล้ๆอีกหน่อยแล้วกัน ถ้า พอไหวเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็ ใกล้ทางเข้าจากทางหลักแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ วันนี้มัน ก็
Take the second left.
มาตาม GPS นะ ในตรงเสาวิทยุเนี่ยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ถูกหรือผิด
In 300 meters, turn left.
มาตาม Google เลย มันบอกว่า500 เมตรนะ ใช่หรือเปล่าวะ อันนี้ เหรอ
Take the next left, then your destination will be on the right.
ไหน จุดชมวิว
Head west.
นี่ครับซ้ายมือเนี่ย ใช่เปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปนะ มัน โอ้มัน แคบๆอะผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ โอ้ย เดา ขึ้นยอดนี้เหรอ เอาไปเลย มาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
Your destination is on the right.
อ๋อ ใช่อยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมจอดรถก่อนแล้วกัน มีห้องน้ำอะไรนี่5 บาท นี่ครับข้างหน้า ถึงแล้วภูซับเหล็ก เดี๋ยวลงข้างล่าง ตรงนี้เขามีห้องน้ำ5 บาท ก็คงเป็นหยดตู้อ่ะ ผมก็ หยอดไว้นะ บัญชี มันก็ประมาณนี้ สนับสนุน ผู้ดูแลครับ ตรงนี้ รถยนต์เขาคิด ช่วยบริจาค10 บาท5 บาทนะครับ ถึงละ ป้ายตรงนี้ น่าจะมีพี่คนดูแลอยู่ตรงนี้นะ <laughs> หน้ามันเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงนะครับที่ผมจะเริ่มขึ้นนะผมเอาน้ำติดไปครึ่งขวด เดี๋ยวลองไปดู ว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างบนไหมนะ ก็เป็นทางอย่างนี้นะครับ มีราวบ้าง กะว่า20 นาทีถึง ขอให้ฝนไม่ตกนะเพราะผม ไม่ได้เตรียมอะไรมา กลัว กล้องพังไม่ใช่หรอก <laughs> ก็เขาเขียนว่าเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับภูซับเหล็ก300 เมตร เดี๋ยวต้องลองดู แค่ป้ายก็หอบแล้ว เห็นมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่1 คัน อุ้ย โอ้ my god เท้าเกี่ยวกับกิ่งไม้ ดีไม่เป็นแผล เอา ทางไปทางนี้ ก็มีป้ายอยู่ ขึ้นมาแป๊บเดียว หอบแล้ว ยังไม่ทันไรเลย โอ้ เอาเรื่องนะ เหมือนเดินขึ้นเขา มัน ก็ขาวๆนะ แต่ว่า มองข้างล่างมันดูเตี้ยๆนะครับ แต่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน ก็ดีนะ เขามี ป้ายบอกตลอด กลัวจะเหงา เดินมาได้ 4-5 นาทีเอง ใจเต้นตึบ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  เมื่อเช้าก็เพิ่งวิ่งมาครับวันนี้ <laughs> โอ้ ใช้ได้เหมือนกัน เหนื่อย นู่น ไกลๆไม่รู้ในกล้องเห็นไหมถนน ยาวเลย ไม่เจอใครเลย พักก่อน ใจเต้นตึบตึบตึบโอ้ ผมหน้าม้าเลย แต่ ป่ายังเขียวอยู่นะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย น่าจะใกล้แล้วมั้ง โอ้ย ขึ้นมาสูงกันแล้วเนี่ย โอ้ ต้องนั่งพักก่อน โอ้ เอาเรื่อง นี่ประมาณ8 นาทีครับเดินขึ้นมา ตลกผมว่ะ ผมหน้าม้าเลย โอ้ย ชันเหมือนกัน ไปกันต่อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ้าว อันนี้เป็นชะง่อน ชมวิว วันนี้ เห็น ข้างล่าง ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหม ตรงนี้วิวดีอยู่ ไปกันต่อ อ๋อนี่ มีบันได ที่คนที่เขา ดูแลเขาคง จัดการอยู่นะครับก็ ใครมาก็ ช่วย อะไร สมทบทุน บริจาคกันด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจดูแล ตรงนี้ก็น่าจะใกล้แล้วนะ เป็นฟองฟ้าหมดละ อาจจะไม่เกิน50 เมตร ชันขึ้นนะ เห็นไหมมันเดินบันได นี่ถ้า ไม่ได้มาทำธุระก็คง ไม่ได้มาครับพอดี มา ก็เลย จัดซะหน่อยอยากรู้เป็นยังไง ถึงแล้วหัวใจเต้นตึบตึบตึบเลย อ๋อถึงแล้วครับ ภูซับเหล็ก โอ้เหนื่อยเรื่อง โอ้ มีแดดลงก็ดี สวยเลย ถึงแล้ว ภูซับเหล็ก เดินมาประมาณ น่าจะ15 นาที โอ้ ก็สวยอยู่นะครับจุดชมวิว ข้างล่างเป็นพระ ไกลๆสีขาว โอ้ย จุดชมวิวภูซับเหล็กลพบุรี
เหมือนฝนจะลงเม็ดเลย
ใครๆก็ มาได้ครับลองดู สวยอยู่ ลงดีกว่าครับฝนจะตกแล้ว อยากอยู่นานกว่านี้ครับแต่ว่าฝนจะตก เดี๋ยวกล้องพัง เอาแค่อันนี้เลย ใช่ผมไม่ได้เอาอะไรมาคุมเลยกลัวโอ้พังไปแล้วครับพี่ ลงแล้ว กลัวฝนตก ไปครับเดินกลับกัน ทางเดิม ใคร อยู่ ลพบุรีหรือใกล้หรือแวะมา ธุระก็ลองมาดูกันได้สวยดี อันนี้ผมกลัวฝนตกอ่ะผมไม่ได้เอาอะไรมาคุมกล้องมันพัง สวยเลย วิวดีก็เย็นมานั่งชมพระอาทิตย์ตกได้ เขาก็มากันนะ ผมมันขาดจรไม่อยู่แถวนี้นะครับ หาลงก็สบายหน่อยไม่เหนื่อยละ แต่ก็ ใครเข่าไปดีก็ดันเข่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็คง จบไปเท่านี้นะครับก็ไม่ได้ ยาวมากเพราะว่า มันทางไม่ได้ไกลนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ สรุปมันฝนตกดีนะที่เรา ลงมา ไม่งั้นแย่เลย กล้องพังแน่ถ้างั้น <laughs> โอเค ก็ ลองมาดูนะก็สวยดีลองมานั่งชมวิวตอนเย็นได้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเขาสูงอะไรมากถ้ามีโดรนก็ดีนะพอดีช่วงนี้มัน เขาห้ามบินนะครับแล้วบินก็ ยังไม่แน่ใจผมก็เลยยังไม่เอาดีกว่า ไม่ชัวร์เดี๋ยวร้อน โอเค ก็เดี๋ยว กลับกรุงเทพแล้วครับอันนี้เป็นแบบทริปแวะนะไม่ได้จริงจังนะครับก็ เที่ยว แก้เหงาแก้เบื่อครับโอเคครับ บ๊ายบาย